สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้ว และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ BYD SEAL วันนี้เข้ามาติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นในส่วนของตัว Kick Sensor ค่ะ หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีระบบฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่มี Kick Sensor มาให้ และลูกค้ายังติดตั้งเพิ่มเป็นในส่วนของตัวระบบประตูดูดนะคะ ทั้ง 4 บานประตูเลย เดี๋ยวไปชมผลงานการติดตั้งของเรากันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มด้วยที่ประตูดูดกันเลยนะคะนี่เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะคะ จะปิดเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เบาๆเงียบๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวลองบานหลังให้ดูด้วย ต่อไปค่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวระบบ Kick Sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะของเรากันนะคะตำแหน่งจะอยู่ตรงกลางนี้เลย นะคะเซ็นเซอร์จับไวมากๆเลยนะคะฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยเดี๋ยวลองสั่งปิดให้ดูด้วยนะคะ เซ็นเซอร์แม่นยำมากๆหากใครนะคะที่ใช้รถ BYD SEAL ค่ะสนใจอยากติดตั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว Kick Sensor หรือว่าระบบประตูดูดนะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะยินดีให้บริการทุกท่านเลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ